ล็อกเก็ตเส้นนี้พ่อกับแม่ก็เป็นคนให้กูมาสิวะ
เออ
เออ
พ่อแม่ให้เจ้ามากันเหรอ
ใช่
เราอยากจะรู้ พ่อเจ้าเป็นใครกัน
เอ้า นี่แสดงว่าต้องเป็นคนบ้านนอกคอกนา ไม่รู้จักว่าพ่อเราเป็นใคร พ่อเราเนี่ย เป็นผู้ชายที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศนี้
เออ
กาโตะ
อืมกาโตไหน
กำลังมีชื่อเสียงครับคุณนะ
มึงจะไปสันเขื่อนไงล่ะ
ไม่รู้ครับคุณนะ
ไอ้ จิ๊บหาย
อีตองมันชวน
ตองไหนเนี่ย
อีตองสีเนี่ย
พ่อเจ้าเป็นใครกัน
พ่อเป็นใคร
พ่อเป็นใคร
เราจะไม่รู้จักจริงๆเหรอ ผู้ชายที่มีอำนาจที่สุดในประเทศนี้
พี่หนึ่งนะครับ
มีอำนาจที่สุดในประเทศนี้
เออ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ประยุทธ์
ไป
แพ้
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ไหน
เออ มึงนี่หาเรื่องติดคุกนะเนี่ย
ประยุทธ์ อเนกลาภ
อ๋อ ดังอยู่พอสมควร
ไม่รู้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 
อันนี้ไม่ใช่ประยุทธ์แล้วล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เราจะบอกให้รู้จักก็ได้
ใครวะ
พ่อเรามีชื่อว่าท่านพ่อ มัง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 
มันอะไร
เอ้ยเฮ้ยพี่รู้จักพ่อผมด้วยเหรอ
เคยเห็นในโทรทัศน์
นี่เป็นไง พ่อมีชื่อเสียงเว้ย
ท่านพ่อมารดา แล้วแม่เจ้า แม่เจ้ามีชื่อว่าอะไร
โอ้โห นี่ขนาดบอกพ่อยังไม่รู้จักแม่อีก แม่เรานี่ก็ไม่ธรรมดา ในประเทศนี้ แม่เราเป็นผู้หญิงที่โด่งดังและมีชื่อเสียงที่สุด
รัตนา
จะหนาจะหนาไหน
กูจะให้พระลงโทษมึงยังหนักกูจะฟ้องพี่โนดเดี๋ยวก่อน แม่งตีจริงจังเลยเหี้ยเดี๋ยวก่อนแม่ง
เบลนี่อัปเดตตลอดเลยนะ
เออ
เออ
เออไม่น่าเชื่อนะ
ทันสมัยตลอดเลยไม่น่านะไม่น่า
เห็น
มึงไม่น่าฟังเขาพูดเลยเนาะเนี่ยเขากระซิบตลอดเลยเนี่ย
เห็น เห็นคอกับเมียทั้งวันเลยไม่น่าเชื่ออัปเดตอะไร
เออ
เออ
เอาเวลาตรงไหนวะเนี่ย
นี่ บ้านอยู่เฟดปะเนี่ยมึงเนี่ย หัวหน้าว่าได้คนเดียว
นี่
เออ
เนี่ยมันคออย่างเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็ถือโทรศัพท์แม่งไว้แต่เนี้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดอีก
ไม่ดังแต่แรงไงไม่ดังแต่แรงมากเลย
แม่เรา
มีเมียก็ต้องรักเมียฮะคุณนาเอาพักเรื่องเมียกูไว้ก่อนแม่มึงเป็นใคร
หนักนะ
แม่เจ้าเป็นใครกัน
แม่เราโด่งดังที่สุดในประเทศนี้
อีกติก
ปกติอีกแล้ว
เออ
มึงเอาให้มันอยู่ในโรงลิเกแล้วได้ไหมกูขอร้องระเบียบอย่านอกเรื่องเลยนะกูขอร้องนะ
นี่
นี่ไม่ขอเลย
กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ
อยู่ในลิเกจริงจัง
ถ้าคุณน้าตีผมอีกอะผมไปอยู่สอยดาวจริงๆนะ
แม่เรา
ไปเอา
มีชื่อว่า
เอาพัดลมไปให้เขาด้วยห้าสิบตัว
เออ
ปีหน้าค่อยเอา ปีนี้ซื้อไม่ทันร้านปิด ทีหลังบอกไวๆสิ ลืม
แม่เจ้าเป็นใครกัน
มึงบอกกูเหรอ
แม่มึงเป็นใคร
แม่เรามีชื่อว่า ท่านแม่ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยนั่น
นั่นนั่นนั่น
บอกไปเลยบอกไปเลย
นั่นไงยา
นี่พี่รู้จักแม่ผมด้วยเหรอ
เคยเห็นในหม้อหุงข้าว
เออ
ในทีวี
ในทีวี
มันตลกว่ะกูไม่ชอบ
และเจ้าล่ะ ไอ้หนุ่ม เองมีชื่อว่าอะไร
อยากรู้จักเรา เราก็จะแนะนำให้รู้จัก เรามีนามว่ามัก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 
ไอ้มังกระดาวโย
เฮ้ย
กระดาวโยนไหนเล่า
มึงเรื่องไหนล่ะชื่ออะไร
มังไร
มังไร
มึงไง
มังราย
ใช่
โอ้ย
นี่เจ้าโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอเนี่ย มังรายน้องพี่
เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย
เอ้า
คืออะไร
จริงๆแล้วไม่มีผิดว่าต้องใช่มังรายน้องพี่แน่ๆ
อยู่ดีแกมาพูดอย่างนี้แกเป็นใครเนี่ย
โชคดีนะที่มังรายเนี่ยสวมล็อกเก็ตเส้นนั้น พี่เลยจำได้เป็นของพ่อมังนารา
อ๋อ
พี่มังคยอ พี่ชายของมังรายไงเล่า มังรายจำพี่ไม่ได้หรอกเพราะตอนที่
พี่มาคยอ
มังรายตัวเล็กๆเนี่ยพี่ไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน
พี่ชายเหรอ
ที่สำนักดาบของท่านราชครูสิงหรา ตอนนี้พี่เรียนจบแล้ว 20 ปีโอ้มังรายน้องพี่โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
โอ้
จำพี่ไม่ได้จริงๆอะพี่
เฮ้ยนี่พี่ชายของพี่เหรอ
เดี๋ยว อย่า
ใช่
โอ้โหพี่ชายทำไมหล่อจังเลยอะพี่
บอก
แหมจำหนูได้ไหมเนี่ย
ใครใครอะ
สุกัญญา สุกัญญาไง
สุกัญญา
เพื่อนเพื่อนข้างบ้านกุสุมาเขา
เหรอ สุกัญญา มึงรู้ตัวไหมเหมือนเขาไม่สนิทกับมึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวอีกหน่อยก็สนิทนะมึงใจเย็นสิ
พวดพลาดมาได้ไงเนี่ยกูจะ
มานี่นะ
มานี่เลย มังราย
แหมเปลี่ยนคนซะไงหล่อจังเลยอะ
โอ้โห โตได้ได้บวชได้เรียนบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้บวชเลยพี่
โอ้โห แล้วนี่มีเมียสามคนเลยไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่ไม่ใช่
แค่
คนเดียวคนเดียว
แค่สองก็พอแล้ว
พี่ พี่ พี่จำไม่ได้เหรอ
แล้วถึงสามเลยเหรอเนี่ย
นี่น้องสาวเราไง
ฮะ
เนี่ย
คนไหน
นี่คนที่ปากเบิ้ลๆเนี่ย
เนี่ยนะ
เฮ้ยสายฝอ
เนี่ย
สายฝอ
สายฝอ
เมื่อเมื่อกี้ชุลมุนนึกว่าโดนซะแล้วเหรอกู
ใช่ปัก
สายฝอ
น้องสาวพี่
นี่ไง
ฝาแฝด
นี่อย่าบอกนะมังรายว่าตอนที่พี่ไปเรียนวิชาปริญญาเปรงทวน ท่านพ่อมังนากับท่านแม่ มีน้องสาวให้พี่อีกคนนึง
ได้พี่ เรื่องมันยาวเรื่องมันยาว
ชื่อว่าอะไรนะ
กุสุมา
อ๋อกุสุมา
สวัสดีจ้า
ไหว้พระเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวอะไรเนี่ย
กุสุมานะ ก็
ยื่นมือทำไมเนี่ย
อะพี่จะคุยกับน้องสาวพี่ไง
พี่คุยก็คุยห่างๆกันได้พี่เพิ่งจะกลับมา คนแถวนี้เขายังไม่รู้จักพี่ดีเลยเขาจะหาว่า พี่มาทำอะไรไม่ดีไม่ได้กุสุมาเนี่ยมันไม่ได้ก็
มังราย
น้องก็เป็นผู้หญิง
กุสุมาไม่ได้ นั้น สุกัญญาก็ได้ค่ะ
เน่เน่เน่แม่คุณเราก็ไม่ได้เหมือนกันมันน่าเกลียด
อืม ทำไมอ่ะ อยากได้ทั้งสองเลยอ่ะ
โอ้นี่
หล่อทั้งคู่เลยทั้งพี่ทั้งน้องแหมอยากเป็นหมาจังเลย
เนี่ย
อ้าว
มานี่เลย ไม่เลือกพี่เลือกน้องเลย
ไอ้ เล่นกับเขาไม่ได้
อะทำไม
พอเล่นกับกูเนี่ยได้มั้ย
กูไม่ชอบโจ๊กหรอกเละเทะ กูอยากจะกินพระเอกมั่งอะ
โจยสาดหน้ามึงสักวัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะเอาให้หน้าเอาให้หน้าเละไปเลยโจร
อะไร เดี๋ยวก่อนผมระวังเถอะ
มังลาย วันนี้พี่เรียนจบแล้วพี่ตั้งใจ ที่จะกลับบ้านมาหาท่านพ่อท่านแม่ แต่พี่เนี่ยไปที่บ้านหลังเก่า กลายเป็นบ้านร้าง พี่ไม่เจอใครเลย จนพี่ได้มาเจอมังลายแล้วตอนนี้เนี่ยเราไปพักกันอยู่ที่ไหนอะ
พี่ตอนนี้เราย้ายที่อยู่ พี่รีบกลับไปบ้านเถอะ ตอนเนี้ยแม่มีเรื่องที่จะคุยกับพี่มากเลย
ดีเลย พี่อยากจะเจอท่านพ่อกับท่านแม่พอดีถ้างั้นรีบพาพี่ไปที่บ้านเลยนะ
พี่เดี๋ยวไปบ้าน
ไปไปถูกไหมอ่ะ
ไปกินข้าวไปเอ้ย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 อะไรเนี่ยพี่
ถ้างั้น คุณสมายนำพี่ไปเลย
เอ้ย
อะไรล่ะมังลาย
บอกว่าอย่าใกล้ไง อย่าใกล้ไม่ได้
ได้ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้อย่าใกล้ไปดิ
พี่แต่ใกล้หนูได้นะ
โอ้ยพี่ก็อยากจะใกล้อยู่กันแหละ
ทั้งสองคนเลยใกล้หนูก็ได้
ไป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 
ห้องอยู่ตรงนี้เองห้องไหนเข้าไป
เป็น